ขายยังล่ะ หา ขายแมงขนุนทงเท่าไรอะน่ะ ทง5,000 10,000ได้บ่ล่ะ ใช่น่ะมาเบิ่งด้วยล่ะทง5,000น่ะ โอ้มาขายแมงขนุน โดย ใครไปหานี่
พ่อแม่
พ่อแม่เพิ่นไปหาอยู่ใช้น่ะ
ไปหาอยู่โคก
เบิ่งหามาเบิ่งดู ทง5,000บ่ล่ะ
เออ
สุกแล้ว
สุกละ
อ้าวบ่แม่นแมงขนุนอันนี้แมงจิจี้แล้วว่านี่ล่ะ
แมงขนูน
ฮะ
แมงขนูนอันนี้คือแมงจีจีนะ
นี่แมงจุจี้ตัวนี้ ตัวนี้แมงขนุน
เออ
แน่
จีก็แมงขนูน
ทง5,000บ่
เลย
อ๋อใช้เฮือนเจ้าจะใช้ล่ะ
อยู่พวก
จะชื่อหยังไหนล่ะ
สื่อจันเพ่ง
ชื่อจันเพ็งอายุจักปีละ
อายุ9 ปี
9 ปี โอ้เข้าโรงเรียนล่ะบ่
เขาแหละ
เข้าป.หยังล่ะ
ป.3
ป.3 มื้อนี้บ่ได้เข้าบ่ซะ
บอกมันนี่ไปซักวัคซีน
ซักวัคซีน
เลย
ฉีดกันโควิดนะ โอ
โดย้
โดย อ่ะปลดอันเอาหอยมานี่ละเบาสิซื้อซอยนี่อันให้ขนมนะ ปลดลงมาเบิดหั่นแหละเอามาเบิด2ถุงหั่นแหละอันนี้หมู่บ่ซะ
โดย
เพิ่นมาขายนำกันบ่หรือมาลิ้นซื่อบ่
มาหลิน
โอ
มาขายน้ำกันนี่แหละ
้ โดย เบิ่งพี่น้องให้เนาะ ถุงละ5,000 กีบหรือว่าประมาณ20 บาทพี่น้องเอ้ยสุกแล้วบ่ล่ะ
สุกล่ะ
โอ้โดย อันเพิ่นไปหาตอนใดล่ะกลางคืนบ่นี่น่ะ
โดย
พี่น้องเอ้ยเนาะ ถุงละ5,000 กีบพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวสิซื้อซอยน้องเพิ่นก่อน มื้อนี้มี2ถุงนี่บ่
มีลายทงอยู่แต่เพิ่นมาเอาแหละ
ไผมาเอาล่ะ
เขามาซื้อขี่ผ่านทาง
เพิ่นอ๋อเพิ่นมาซื้อบ่
โดย
โอ้ อันนี้จะมาขายอยู่นี่คุมื้อบ่
บ่บางมื้อ
ละบ่าวคือบ่เห็นใช่ดอกแต่ก่อนฮะ แต่ว่าอันนี้มาเช่าเพิ่นขายบ่ล่ะ
บ่เพิ่นให้ขาย
ขายซื่อๆนี้ โอ้พี่น้องเอ้ย
โดย
เจ้าขายนี่อันเอาเงินไป อันน่ะซื้อเองบ่หรืออันน่ะเอาให้แม่บ่
ให้แม่
ให้แม่ อาจจะบ่ได้เอาไปโรงเรียนบ่ซะ
อยากได้ก็ขอนำเพิ่น
อยากได้ก็ขอ เพิ่นให้มื้อเท่าใดล่ะ
มื้อละ2,000
2,000 กีบนี้
โดย
ซื้อหยังได้2,000 กีบ
ซื้อขนม
ซื้อขนม กินอยู่บ่ขนม
กิน
หึ อยากกินขนมหยังจะอยาก
กิน อยากกินขนมหยังก็ได้
ขนมหยังก็ได้โอ้ยเบิ่งซั่นแล้วท่าแป๊บหนึงเด้อ แล้วบ่าวไปเอามาให้ก่อนอยู่รถพี่ ขนมมาให้น้องเพิ่นก่อนพี่น้องเอ้ย โอ้ยลมขนาดนี้เนาะ เอาล่ะขนมนี่
ใจเด้อ
นมมือด้วย นมมือขอบใจด้วย
ขอบใจเด้อ
เออแกกินดูแกชูหมูกินดูแหละคือมานั่งเทิงพี่ คือมานั่งเทิงพี่ เออแกกินแกกิน <laughs> พี่น้องนี่เนาะ แต่เก่าเจ้าก็ไปซื้อแบบนี้บ่เป็นกล่องแบบนี้บ่
บ่
อ๋อซื้อแบบได้ซะ
ซื้อเป็นถุง ซื้อเป็นถุง
โอ้โดย โดย
ไม่ยัง
โอ้นี่บ่แม่เพิ่น โอ้สบายดีแม่
สบายดี
แม่ซื้อแมงขนุนน้ำน้องเพิ่น
โดย
โอ้เจ้าบ่เป็นคนไปหา
หมอแม่คนน้อยนี่
เอาแม่คนน้อยนี่บ่โอ
โดย้
โดยแม่ซื้อขนมน้ำน้องเพิ่น <laughs> ของเจ้าบ่ได้มีแนวมาขายบ่
บ่มีเบิดเลยอันนี้แหละ
ขายแมงขนุนคือกัน แกกินนั่นล่ะให้แม่ป้ากินแน่ขนมน้ำปันกิน
มาแต่สายนอน แม่ขนม
โดย ก็เลยมาแวะเห็นน้องน้อยขายแมงขนุน
ขอบใจที่กินขนมนะ
กินไหมล่ะแกกินรสแกกินรส
ขอบใจแหละ
ขอบใจที่ลูก
ยังบ่
ขอบใจเพื่อน
<laughs> กินเบิ่งดูหาว่าอยากกินแม่นอยู่บ่อยาก แต่ว่าบ่อยากไปจักกินให้ละบ่าวเบิ่งดู
บ่เคยกินขนมมัน ใช่บ่
เจ้ามาขายแต่เช้าพู้นบ่ล่ะ
โดย
ขายบาง10 โมงนี่
โดยไปหาได้แม่นี่น่ะ
อันนี้นะไปเพื่อนไปหาสั้นเอา
แซ่บนะ
กลางเว้นนี่บ่กลางคืนบ่
กลางคืนใต้ไผ่แล้วก็ไปสั้น้นะบ่อน
โอ
ติ้วกกติ้วกกอัน นี่แหละ
โดย ก็ให้น้องน้อยมาขายบัดนี้เนาะ
โอ้ตะกี้กับแม่มาขายบัดนี้กับแม่พญาเลยให้น้องน้อยมาขาย
อ๋อ
ให้น้องน้อยมาเผาแล้วแม่มาส่งเบิ่งน้ำ
โดย
แต่เพิ่นบ่
อันนี้น้องน้อยนี่ก็มีบ่นี่ล่ะ
น้องน้อยนี่คนกึกน้องน้อยตอนนี้
อ้าวกึกบ่
กึกโดย
อ๋อเว้าบ่ได้
เพิ่นบ่ฮู้เพิ่นบ่ฮู้ความดอก
โอ้เว้าแล้วบ่ฮู้อ๋อบัดอันนี้เด้ซะผู้นี้เด้ซะ
อันนี้นะฮู้ความอยู่เพิ่นนะ
อ๋อเป็นพี่น้องกันบ่นี่
บ่อันนี้นะลูกเพิ่นละลูกว่า
เออเพิ่นก็มาขายคือกันบ่หรือมาลิ้นซื่อๆ
เพิ่นก็ หมู่เพื่อน
เออ
เพิ่นมาเล่นนำเพิ่นมาเล่นนำแล้วก็ ว่าหัดแต่งให้มาลิน
อื
อยู่นี่ขายแมงขนุนน่ะ
มแต่อันนี้น่ะลูกเจ้าบ่
อันนี้น่ะหลานข้อย
อ๋อแต่ว่าเป็นปากกึก
หลานตัวนี้นะ เป็นคนคือ้
โอ อายุจักปีแล้วแม่
อันนี้ บ่แม่น10แล้วบ่11 ปี
11 เอ็ด
โอ้ยเนาะหน้าตางามจับเจือ
แหละ 11 12 ปี งาม
บัดเป็นแนวนี้โอ้เข้าโรงร่ำโรงเรียนอยู่บ่
เข้าโรงเรียนเขาก็ได้โรงเรียนเขียนก็เป็น
โอ้เขียนเป็นเบิด
เขียนเป็นแต่ว่าเพิ่นอ่านบ่ออกภาษาเฮาดอกเพิ่นอ่านมีแต่แอมแบมแอมแบมแอมแบมเพิ่นอ่านเพิ่นหัก
อ๋อ อ๋อ
เว้าเพิ่นหักเว้าบ่ได้เพิ่นเขียนได้
โดย
อ่านบ่ได้นะ
โดยโดยโดย อืม
เป็นคนกึกอันนี้
โดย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  โอ้ยเนาะ
เพิ่ นเว้าบ่ได้เพิ่น
อาๆๆ
หากแต่ว่าเฮาใช้ภาษาใบ้แหละเว้ากันได้
อืมต้องใช้มือเอาภาษา
ต้องใช้มือภาษาใบ้
เออ
คันว่าเฮาอยากกินน้ำก็ ตักกิน
โดยโดยโดย เอออากินได้ล่ะ แซ่บบ่
กิน แซ่บ
<laughs> อีหล่านี่เข้าป.3บ่นี่ก็เข้าป.3บ่
มันไปใส่
ป .5
ป .5 อืมแต่ไปโรงเรียนเดียวกันบ่ล่ะ
โดย
โอ้โดย เจ้ามาขายของเจ้าน่ะมีจักถุงนะมื้อนี้
เคยมีมาขายเป็นหมู่ลาว
หืออ๋อ
มาขายเป็นหมู่ผู้นี้
มีแต่ของผู้กึกนี่แหละ
อ๋อนั่นของผู้กึกบ่อันนี้ฮะ
โดย
โดย
อ๋อบ่ได้ของเจ้าบ่
โดยเพิ่นเว้าบ่เป็น
ของเจ้าได้ซะ
บ่มีพ่อไปก้านพ่อมื้อพ่อไปก้านเจ้าบ่ได้มา
อืมบ่มีซ้ำมื้อนี้ฮะ โอ้โดยเจ้ามาขายเป็นหมู่ของผู้กึกซื่อๆ
โดยแต่เพิ่นเว้าบ่ได้
โอ
เพื่อนก็เลยมาอยู่นำกันมา
ก็เลยมาเว้า
้
นั่งเว้ากัน
โดยโดยโดย มานั่งเว้ากันดิ้นมานั่งช่วยกันขายพี่น้องเอ้ยเนาะ น้องคนกึกนี่เลาเว้าบ่เป็นเนาะ
คนกึกนี่
โดย
เลาขายบ่ได้
ใช้ภาษา
เออ
แบบว่าคื อบ้านนี่อยากถามหยังนะก็อยากถามหยังก็ใช้ภาษาใบ้กับลาว
อื ม แต่ว่าผู้น้องเพิ่นนี่เจ้าชื่อหยังนั่นน่ะเอาใหม่ดู
จันเพ็ง
ชื่อจันเพ็งอายุจักปีนะ
อายุ9 ปี
9 ปีแล้วมาอันน่ะเป็นหมู่กันแล้วมาเว้าซอยเนาะ
มาเป็นหมู่กัน
โดย
โอ
แล้วคันคนมาซื้อ้แล้วเว้านำผู้นี้
โด
ผู้นี้นะคันสมมุติว่าถุง5,000เพิ่นก็ยกมือ
ย อืม
คันว่า10,000เพิ่นก็เฮ็ดอันนี้ได้10,000
โอ้ โดยแต่น้องน้อยนี่มาลิ้นนำซื่อๆมาเป็นหมู่ซื่อเออเอา
มาเล่นน้ำซื่อๆเนี่ยนะ
ให้หมู่กินแหน่ล่ะขนมหั้น
ยายให้หมู่กินน้ำ
ให้หมู่กินนำให้หมู่กินนำล่ะอ๋อ
อะ กินขนมซะได้
โดย
ใจละแม่ขอบใจ
เออแต่ว่าก็กล้าขายเนาะกล้าเว้ากล้าขายเนาะขายเป็นเนาะ
แม่นี่บอกว่า
โอ้
เดี๋ยว 5,000
อาโดย
คันว่า10,000ก็สองเทื่อ
อ๋อถุงหนึ่งนี่ ถุงหนึ่งนี่บ่ว่า5,000นี่ซิโอ
5,000
้
แล้วก็เข้าใจ
เข้าใจ
ค่ะ
แต่ว่าให้ผู้น้องเพิ่นนี่แปลช่วยเนาะช่วยกัน
โดยให้ผู้นี้แปลผู้นี้
อาได้จักพันแล้วล่ะขายมื้อนี้
ในมื้อนี้ได้เท่าใดแลไม่เอา
ได้60
ได้60,000อ๋อแสดงว่าหลายถุงอยู่แล้วซะเนาะ
โดย
ได้หลายธงได้12ธง้
โอ ห้อยในนี่แหละเนาะ
โดย
มันมีแมงกุดจี่พร้อมบ่นี่ฮะ
มีจุจี้แมงขนูนจุจี้หันของผู้จุจี้น่ะของเพื่อนนี่หาของเพื่อนนี่หาเพื่อนอยากได้ธง5,000เพิ่นน่ะเพิ่นมาบอกแม่น่ะแม่ก็เฮ็ดให้ธง 5,000
โอ้ อื ม รับไปหาเองเลยกุดจี่น่ะ
เราไปหาเองเราไปเยื้อง
ป๊า
เพิ่นว่าเพิ่นอยากได้เงินไปโรงเรียนเพิ่น
อยากได้เงินไปโรงเรียน
โดย
โอ้ก็เลยไปหากุดจี่มาขายนี่พี่น้องเอ้ย
เลยไปหาจุจี้มาขาย
ถุง 5,000หรือว่าประมาณ20บาทเนาะพี่น้องเนาะ อ๋อนี่คั่วให้เรียบร้อยนี่เนาะกินได้เลยเด้อพี่น้องเอ้ย
โดย กินได้เลย
สุกพร้อม
แม่เป็นคนขัวแม่เองเป็นคนขัว้เอง
โอ โดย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 
เพิ่นมาบอกแม่ว่าอยากได้ถุง5,000
อื
จัง
มอยากได้ถุง5,000
5,000
โอ้ยอยากถามแล้วเลยพี่น้องเอ้ยเนาะว่าเพิ่นจะกินหยังเพิ่นไปโรงร่ำโรงเรียนฮะ
อันนี้ไปโรงเรียนอันนี้ไปโรงเรียนเบิ่งสิอธิบายให้ฟัง
อืม
อันนี้เนี่ยสิเอาอันนี้ให้
อาๆๆๆอาเอาเงินให้
สิเอาเงินให้อันนี้นะ สิเอาอันนี้เนี่ยสิเอาจักพันนี่สิเอาในนี้บ่
อา
สิเอาในนี้บ่สิเอา
สิเอาเท่าใดเพิ่นถามเพิ่นดูหั้น
บ่ เออเพิ่นสิเอา
ทิม
อยากได้ 10,000
10 คันสิเอา 10เพิ่น้
โอ อยากได้ 10,000
เฮ็ดสองเทื่อ
เพิ่นสิเอา 10,000เพิ่นน่ะเพิ่นเอามือออกนั่นนี่น่ะ10,000เพิ่น
อา โด
คัน
ย
คันอันคันสองเทื่อนี่แม่น20แล้วได้นี่
อ๋อสองเทื่อเฮ็ดสองเทื่อจั่งซี้นี่แม่น 20,000
ออกเออ เฮ็ดสองเทื่อสองเบื้องนี่
อา
20แล้วได้นี่ เพิ่นอยากได้
แต่ว่าอันน่ะ เพิ่นไปโรงเรียนแต่ละมื้อนี่เพิ่นใช้มื้อเท่าใดแม่
เพิ่นไปโรงเรียนแต่ละมื้อน่ะเพิ่นว่าเพิ่นประหยัดเพิ่นว่า อันมื้อเพิ่นเมื่อแล้วเพิ่นบอกแม่เพิ่นเพิ่นว่าคันเพิ่นซื้อ2,000เพิ่นก็ยกมือสองนิ้ว
อ
คันเพิ่นซื้อ 1,000เพิ่นก็ยกนิ้วหนึ่ง
ืม โอ
คันเพิ่นซื้อ5,000เพิ่น้ก็ว่าโลดแหละ
โด
เอามือออก 5,000
ย โดยโดยโดย
คันมาขอแม่คันมาขอนำแม่นี่ก็คันเพิ่นอยากได้5,000เพิ่นก็
อา
คันว่าของเพื่อนนั่นคันของเพื่อนนี่ในถุงเพื่อนบ่มีเนาะสมมุติในถุงเพื่อนบ่มีเพิ่นก็ว่าแนวนี้แหละศูนย์
อื
อันนี้ก็ศูนย์
มโดย โอ้น่าสนับสนุนพี่น้องเอ้ยเนาะเพราะว่าน้องเพิ่นเข้าโรงร่ำโรงเรียนได้มาไปหาเงินเองเนาะไปหาเงินมาขายเองพี่น้องกุดจี่
คันในถุง น้องเพิ่นเข้าโรงเรียน หาเงินไปขายเพิ่นน่ะ
เพิ่นได้จักถุงแม่เพิ่นขาย
เพิ่นได้สามถุง
อ๋อได้15,000ได้สามถุงพู้น้อยๆไปหานี่ก็เก่งแท้เนาะพี่น้องเนาะ
ได้15,000กีบ เพิ่นบอกแม่เพิ่นว่า
อื ม
ไปคุยตามทางนี่
อ
คุยนำเพิ่นน่ะคุยแล้วเก็บเอา
ื ม โดยโดย อันเข้าโรงร่ำโรงเรียนเบิดเลยบ่นี่น้องน้อย
เฮียนเบิดอัน
โดย
โอ
นี้ก็เข้าโรงเรียน้อันนี้น่ะ
ได้หมอนี่ก็เอาขนมให้หมู่กินดูนี่ล่ะ
อั นนี้น่ะน้องของผู้นี้อันนี้น่ะ
โอ
อันน้อกก็ลูกเอื้อยลูกน้องอันนี้น่ะ
อ
ตั้ม
ลูกอ้ายลูกอ้าย
ืม
ว่าหาตั้มนะ
อันของแม่ผู้นี้
โดยโดย
อันนี้
อ๋อโต้พี่น้องเอ้ยเนาะ เพิ่นก็ อีหล่านี่เจ้าก็ไปหาอยู่บ่แมงกุจี
หา
ฮะหาได้อยู่บ่
อยู่ หาได้อยู่แต่บ่ได้หลาย
บ่ได้หลายได้จักถุงล่ะ
บ่ได้หลาย
บางทีก็ถุงหนึ่งบางทีก็สองถุง
โอ้เจ้าอยากได้อยู่บ่เงินไปโรงเรียน
อยากได้
อยากได้เจ้าซื้อมื้อเท่าใดเจ้าไปโรงเรียน
มื้อ 2,000
มื้อ 2,000โอ้อาทิตย์หนึ่งก็มีห้ามื้อเนาะ ก็ใช้10,000พี่น้องเอ้ยอาทิตย์หนึ่งนี่ได้10,000โอ้โดยโดย มื้อใดซะตอนเจ้าสิไปหากุจีมาขายอีกแล้วบ่าวสิมาซื้อช่วย
มื้อใดนะเอื้อปิ่นเข้ามาก่อน
<laughs> มื้อใดวะ
พอเราไปเป็นหมู่
เออส่วนหลายอีหล่าออกมานี่ออกมาขายจักโมงแต่ละเทื่อน่ะ ประมาณจักโมง
บางทีก็
10 โมงพุ่นแหล้วเพื่อ
ประมาณตอนเช้า 10 โมง
อืมตอนเช้าบ่
ตอนเช้า
โดย
ตอนแลงนี่เบิดแล้วบ่ตอนแลงนี่
9โมง 10โมงตอนแลงเบิ
เบิดแหละ
อ๋อโดยโดยโดย
ดแล้ว
ตอนแลงก็เบิดแล้วได้พี่น้องเอ้ยเนาะ อื
แล้วตอนแลงน่ะก็บ่ไปหาใหม่
ม
ไปหาใหม่ตอนกลางคืนพุ่นแหละ
อืมๆๆ อื
ตอนกลางคืนก็ไปหาใหม่
ม โดยโดย <laughs> พี่น้องเอ้ย เจ้าก็ไปโรงเรียนบ่ โอ้
โดยติ
โดยแหละอ้าวแล้วบ่สิเอาเงินให้ไปซื้อโรงเรียนนี่นบมือก่อน เออ
โดยอะเด้อ
อา
ไผสิว่า
อะ
โดยเอา
<laughs> โดย <laughs> เอาอีหล่านี่ก็เอาเอาล่ะเอา โดยโดยเอาเจ้า โดยสองคนนี่บ่ให้ดอกสองคนนี่ <laughs> มีแต่สิเอาแมงขนูนมากินซื่อๆแล้วให้ละบ่าวอยู่บ่ ถามเพิ่นดูให้เว้าหยอกเพิ่นดูให้อยู่บ่ให้แล้วบ่ละบ่าวขอถุงหนึ่ง ได้บ่
ว่าขอให้บ่
<laughs> เออ
ว่าขอทงแม่ขนุนได้บ่ได้บ่เจ็ดจีค่ะได้บ่สิเอามากิน
ได้บ่ ได้บ่
บ่ให้
อืมบ่ให้ อ๋อถ้าซื้อได้ซะ
ซื้อได้ซะ
นี่ใบหยังนี่เพิ่นรู้อยู่บ่นี่ บ่ได้ทะละบ่าวทันได้เอาให้ <laughs> ละบ่าวถามซื่อๆถามเพิ่นดูรู้บ่เพิ่นรู้บ่
จะฮู้บ่เงินน่ะใบหยังฮู้
รู้ใบหยังนี่อ๋อ
เพิ่นฮู้เป็นหยัง
โอ้โดยโดย เอาละบ่าวสิให้เจ้าคนละใบแล้วไปแลกเอาเด้อล่ะเด้อไว้ไปโรงเรียนเด้อ เอาอีหล่ะ
ใจเด้อ
คนละ100 บาทเด้อ
โดย
ได้จักมื้อนี่ไปซื้อโรงเรียน
ได้2ทิศ
ได้2ทิศพู้โอ
ได้จัก
้ ดีดีดีจะได้ครึ่งเดือนพู้ พี่น้องเอ้ย
ได้สอง
เอาแล้ว
อันนี้
ไล่เบิ่งดูได้เท่าไหร่นี่แหละ
อัน แบบนี้ขอบใจละแม่ขอบใจบ่าวนะแม่ขอบใจเด้
เป็นเงินกีบ ขอบใจอยู่นมมือดูนมมือดู
ขอบใจเด้
30
เอาอีกดูเอาอีกบาทหนึ่ง หั่น
โดยโดยโดย
ฮู้ความอยู่ดอกอันฮู้จักความมักแต่ว่าเว้าบ่ได้
เอาละบ่าวขอตัวเมื่อก่อนเด้อบัดนี้เด้อ
โดย
มื้อหน้าอันละบ่าวสิแวะมาหาอีก
ได้ยินได้
โดย
บ่
ได้ยินได้เงือก
โอ
ได้ยินบัด้ได้ยิน
ได้ยินนี่ฮู้อยู่เนาะ
บัดเวลา สมองเพิ่นมาสัมผัสก็ได้ยิน
โอ
บัดเว้ลา
แต่ว่าหมู่เว้านี่พอได้ยินแต่ว่าหากเราเว้าไปหาหมู่บ่ได้หั้นนะเนาะคำสิว่าได้
บ่ได้
อ๋อ
บ่ได้
โดยโดยโดย
เพิ่นก็ บัดบางเทื่อก็บัดห้องแม่นี่ก็เป็นแม่
โด
แม่
ย เป็นมาตั้งแต่เกิดบ่
เป็นมาแต่เกิด้
โอ ยพี่น้องเอ้ยเนาะหน้าตาก็งามจับเจือแต่เป็นแบบซี้ เอาซั่นละบ่าวเมื่อก่อนบัดนี้บ๊ายบายก่อนนี่ล่ะบ๊ายบายบ๊ายบาย
สบายติ
โอเคเนาะพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้ก็บ่เตียงก็สิขอตัวเดินทางกลับก่อนพี่น้องเอ้ย ฝนก็มาพอดีเนาะกลับเข้าบ้านซะล่ะฝนก็มาเลย ไปเข้าบ้านเข้าบ้าน <laughs> โอ้พี่น้องเอ้ยเนาะเด็กน้อยก็ จักทำมาหากินไปหากุจีมาขายพี่น้องมาขัวแล้วก็ขายเนาะ ถุงละ5,000กีบหรือว่าประมาณ20บาทนี่แหละพี่น้องเอ้ยหรือว่า10กว่าบาทซ้ำเดี๋ยวนี้เงินขึ้นเนาะพี่น้องเนาะ เพิ่นก็มานั่งขายอยู่นี่แหละฝนก็ตกดินแสดแสดอยู่พี่น้องเอ้ยมืดครึ้มอยู่เนาะพายุก็เข้าพี่น้องเอ้ยหาเงินไปโรงเรียนแล้วว่าพี่น้องเอ้ยโอ้ บ่เตียงก็เลยเอาเงินให้เลาเนาะคนละ100บาทสองคนเอื้อยกับน้องเพิ่นน่ะพี่น้องเอ้ย แล้วก็หมู่เพิ่นมาลิ้นนั่นแหละเอาให้คนละเล็กคนละน้อยไปเข้าโรงร่ำโรงเรียนเนาะพี่น้องเนาะ โอ้ ก็ เพิ่นก็บ่มีหยังปานใดพี่น้องเอ้ยเรือนเพิ่นก็แบบนี้แหละเนาะอยู่ริมทาง แล้วก็หา นั่นหานี่มาขายเพราะว่าเด็กๆเด็กน้อยบ้านนอกบ้านนาเราก็ จักทำมาหากินจักทำมาค้าขายเด้อพี่น้องเอ้ย บ่ได้แบมือขอพ่อขอแม่แต่อย่างเดียวเนาะพอเพิ่นพอเฮ็ดได้เนี่ยเพิ่นก็หาพี่น้องเอ้ย สิเป็นแนวนี้เนาะพี่น้องเนาะออกไปทางนอกๆนี่หน่อยหนึ่งเพิ่นก็หาเห็ดหาหน่อไม้อย่างที่บ่เตียงเคยเห็น เคยถ่ายคลิปให้พี่ให้น้องเบิ่งหั้นแหละพี่น้องเอ้ย ก็น่าสนับสนุนเลาอีกน้องอีกคนหนึ่งก็ เป็นใบ้พร้อมหรือว่าเป็นกึกหั้นแหละเนาะเว้าบ่ได้พี่น้องเอ้ยอายุก็10ปลายปีแล้วแต่ว่าเว้าบ่ได้โอ้ก็เป็นตาสงสาร หรือว่ามีปมด้อยเนาะหน้าตาก็สดใสหน้าตาก็งามแต่มันเป็นแบบซี้พี่น้องเอ้ย โอ้ย เอาสู้ๆนำกันพี่น้องเอ้ยเนาะมื้อหน้ามื้อในก็ สิแวะอุดหนุนน้องเลาอีกพี่น้องเอ้ยถ้าเจอเพิ่นก็เนาะมื้อนี้บ่เตียงก็เอาเงินให้คนละ100บาทเพราะเราไปเข้าโรงร่ำโรงเรียนได้อยู่2ทิศแล้วว่ะ2ทิศก็ครึ่งเดือนพี่น้องเอ้ยเงิน100บาทถือว่าใช้ประหยัดสุดๆเนาะพี่น้องเนาะ โธ่ไปแล้วพี่น้องบ๊ายบายเบิดซุผู้ซุคนเด้อพี่น้องเด้อ